ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน
เปรี้ยงเลย
Family นะคะ
ร้อนระอุนะฮะแต่อย่างน้อยเรา
กล่องอะไรมาสี่กล่องใหญ่
นะต้องอุ่นใจนะฮะเพราะว่า
จาก คุณแม่เอื้อพรนะคะ
มีผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีส่งอะไรมาให้เนาะนะคะ ดูนะ เอฟ ซี ลังใหญ่มาเริ่มเลย เดี๋ยวให้ย่าไปเปิดเนาะเพราะว่าเพิ่น
อ่านว่ากล่องอะไรสี่กล่องนะ
เพิ่นโทรมาหาย่านะคะ
แม่เอื้อพรคนเก่านั่นแหละ
ไม่อะไรมาเก่า
แม่เอื้อพรคนเก่า
คราวที่แล้วมาหนึ่งลังแล้วก็แบ่งกันคนละสองตัวสามตัวไปแล้วเนาะ
เออ เออ ใช่แล้วนะคะ
เพื่อนก็ดีใจที่ทุกคนได้กันทั่วหน้า
ไปเข้าไป
ได้การโทรนะ
แล้วก็
เข้าไปเข้าไป
เอาย่า
ส่ง
เข้าไป
ย่ามาย่ามา
มาให้อีกนะฮะโอ้โห
เออ
คุณผู้ชมนะ
เอาเอาอันนี้มาเปิดดูว่ามันคืออะไรเราก็ยังไม่รู้
มันคืออะไรมันคืออะไร
แกะเลยครับแกะ
เอาแอนอาวุธ
มาอันนี้
เลยครับ
ใช่
อันนี้เออ
นี่
นะ
เอาอาวุธ
มีดใหญ่มีดมีด
เอาเอาย่าอ่ะ
เออ
อันนี้มันมันคือกล่องอะไรอ่านอ่านอ่านดูก่อนอ่านหน้ากล่องก่อน
พัดลมครับย่า กล่องใหญ่พัดลมแกะเลยจะได้ดูว่าพัดลมมันเป็นแบบไหนเนาะ
อันนี้เป็น เออไม่อ๋อ
เออ
คุณแม่เอื้อพร คุณแม่เอื้อ
มี
คุณแม่เอื้อ
พรเป็น
แล้ว
ส่งให้
เป็นพัดลม
เอ
ครับเป็นพัดลม
โอ้เป็นพัดลม
มาดูกันเนาะว่ามันพัดลมอะไร
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะทีละกล่องก่อนก็ได้
เอาเอามีดใหญ่มา
เออไม่ได้ตื่นเต้น
เออเอา
มีดใหญ่มาแอนเปิดเลย
ไม่ได้ใจ
คือจังไดให้น้ำกันคือให้ให้ให้ป้าบอก
เมื่อกี้คุณแม่โทรมาหาย่าชิ
ให้ให้ให้อันนี้ให้ลุงให้ลุง
นะเมื่อกี้คุณแม่โทรมาหาย่าชินะคะ ให้เปิดกล่อง
อ๋อให้ลุง
เพราะว่าของมาถึงแล้ว
พี่แอนอย่าตื่นเต้นขนาดนั้นสั่นเลยมือสั่นมือ
อย่าเราจะรีบ
ไม่ไม่
อันนี้อันนี้อันนี้ของพ่อใหญ่พ้นอันนี้ของพ่อใหญ่พ้น
ที่ ที่ที่ที่สั่นนี่หิวข้าว
เออยังไม่กินข้าวเช้าเลย
กินแล้วแต่ว่ากินนิดเดียว
โอ้อันนี้ลุงบอกว่าให้ติดใส่หลังย่าขอให้ติดให้ติด
อ่า
เมื่อก่อนเลยลุงไปติดใส่หลังค่อย
มีทั้งหมดสี่ลังนะครับลังใหญ่จะเป็นลังพัดลมนะอีกสามลังก็น่าจะเป็นเสื้อผ้าแทนนะเดี๋ยวคอยดูกันนะคุณผู้ชมนะฮะเป็น
แพ็คย่าส่ง
แพ็ค
เสื้อผ้า
แพ็คย่าส่ง
เฮ้ย
นะแบบไหน
มี
ของ
นะฮะใครจะ
สี่กล่องก็ดีติด
พี่เสือ
ชอบแบบไหนเนาะ
ทุกคนเลย
พี่เสือหนูเขียนส่งย่าแล้วเนี่ย
นะฮะ
โอ้
โอ้
โอ
ผ้าด้วย
โอ้
ก็คือเอาผ้ายัดไว้ไม่ให้มันได้รับความเสียหาย
รับความเสียหาย
ใช่ใช่มาแล้ว พัดลม ให้ใคร
ส่งแฟนมาให้ใคร
อืมโอ้
โอ้เป็นพัดลม
โอ้
โอ
ที่
โอ
ร้านสมพร้ปาก
ไม่ต้องเอาออกแค่นี้แหละเดี๋ยวจะยกไป
เป็นพัดลมสีแบบนี้แล้วก็พร้อมผ้านะ คุณแม่เอื้อพรคะนะ ขอบคุณค่ะ
พัดลมนี้ก็
ส่งมอบให้กับ
ให้ลุงช่างไว้ใช้ที่ร้านเตี๋ยวสมพรปากนะฮะ
ให้ลุงช่าง
โอ
ให้ลุงช่างนะค้ะนี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่
เพราะว่ายังไม่มีพัดลมพอดีนะฮะกำลังร้อนด้วยช่วง
เสร็จแล้วขอบคุณด้วย
กำลังร้อน
นี้นะฮะ
อันนี้ให้ลุงช่าง
ขอบคุณนะคะที่ผัดข้าวก็มีพัดลมใช้
เหมาะมาก นะฮะ
เออ
พอดีเลยได้ใช้งานนะได้ประโยชน์
นี่อันนี้อันนี้
อะไรเอาต่อไปกล่องที่สอง
ย่าอาชี
อันนี้คือกระบังเขายัดไม่ให้พัดลมเสียหายมั้ง
อันนี้เป็นกล่องที่สองนะฮะ
เป
กล่องที่สิองคืออะไรเอ่ย
ด
โอ้
โอ้ มีทุกอย่างมีกระทั่งหมวก
โอ้โห อียังนี่
อื
หมวกอะไร
ม
หมวก
หมวก
ของเล่น
อืม
โอ้เหรอไม่กระติกกระติก
กระ กระติกกระเป๋า
โอ้ไอ้นั่นแหละมาใส่ตังเหรียญ
กระเป๋าแบบ
นี่กระป๋อง แล้วก็หม้อโอ้โห
โอ้โหมีกระเป๋าเดิน
หมวกหมวกเอาหมวก
โอ้
ทางด้วย
หมวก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 ใคร
อ้าวหมวกใครหมวกแอดมินน้อยน้อย
โอ้
หมวกแอดมินน้อย
อันนี้ หมวก อันนี้ก็หมวกอ้าวนี่ก็หมวกอ้าวย่าถือไว้
เอาหมวก
หมวกอ้าว
โอ
หมวก้หมวกหลายใบอยู่
ย นี่กำลังจะไปเมืองนอกพอดีเลย
นี่ อันนี้หม้อ เสือหม้อ
เอา
อันนี้หม้อโอ้อันนี้หม้อสำหรับใส่
กระเป๋าเสือพาไป
หมูสับ
โอ้
จริงเหรอจริงเหรอ
สาวปาน
ฮะ
กระเป๋าเสือ
ของเสือพาไปโอ้กระเป๋าเสือ
มีชื่อมีชื่อ
มิวมิวไปดูสิโทรศัพท์ใครดับบ้างไปดูดิ
อันนี้ระบุให้พี่เสือโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
อันนี้ของใครเสืออันนี้ของใคร เสือพาไปเหมือน
อันนี้ไม่
เดี๋ยวอวด
กันบอก
มีชื่อ อันนี้ไม่มีชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอวดใกล้ๆก่อน
โอ้อันนี้ไม่มีชื่อฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไรน่ะ
ก่อน
เสียงมันร้องดังทิ้ง
คืออะไร
อันนี้ดับ
ขยะคืออะไรอ่ะ
โอ้ป้ามาแล้วป้าเร็ว
อะไรป้าป้าป้า
เห็นทุกคนใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงร้องก็ดังมากมันคืออะไร
เสือในกระเป๋า
เอาเสือในกระเป๋า
เขาบอกว่าเสือกำลังจะเดินทาง
เสือในกระเป๋า อ้าวเสือจะหนีแล้วเหรอ
เป็นชื่อเสือจริงๆด้วย
ฮะ
อันนั้นของป้าแตน
จะกลับบ้านแล้วเหรอ
อันไหน
อันนั้นของป้าแตนนั่นน่ะ
ฮะ
เสือไปไปไปยื่นให้ป้าอันนั้นของป้าแตน
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เออ
พัดลมของเจ้า
ฮะ
อ่ะ ไม่ อันไหนที่ไม่มีชื่อ ให้ป้าหมดเลย
เดี๋ยวพวกเจ้าเตรียมหอบผ้าหนีแล้วเหรอเนี่ย
เออ
ฮะ
สงสัยสงสัยคุณป้าเอื้อพรจะคิดว่าอยากให้เสือไปเที่ยวต่างประเทศหรือเปล่า
โอ้โห
อันนี้ของมินน้อย
ของไม่น้อย
นี่นะคะ และแล้วเราก็มาดูที่กระเป๋าเสือพาไปจากแม่เอื้อพรอู้ใบใหญ่มากเลยนะคะป้าเสือดีใจมากเลย
ดีใจเพราะว่า
โอ้ยเป็นยังไง
เป็นคนชอบกระเป๋า กระเป๋าส่วนตัวก็มีหลายใบมาก
<laughs> เออเออโอ้โหดู กระเป๋าใส่เสื้อผ้า เอ้า ปุ๊จะเดินทางแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ปุ๊จะเดินทางไปวัดก่อนนะคะ ไปล่วงหน้าไปบ้านมะนาวนะคะ
อ่าไม่ได้เลย
จ้ะพวกเราก็น่าจะไปพร้อมลุงช่างนะตอนเช้านะวันนี้ปุ๊ก็แจ้งแล้วนะคะ ว่าจะเดินทางแล้วนะเตรียมตัวแล้วนะคะจ้ะนะเออปุ๊
ร้านร้านล็อกไหม
เอ้ยแล้วนะแจกก็
มาเหรอ
ยาที่แม่เลี้ยงมาม่าเนาะนะคะ ก็แจก YouTube ก่อนนะคะนะปุ๊ก็จะเดินทางแล้วนะเดินทางแล้วเก็บกระเป๋าแล้ว
ล็อก ปิดไว้ เอาถือ
อืมโอ้อะ
หลังยิง
ไปทำบุญ นี่นะคะทุกคน
ฮะ เดินไปถามนี่ว่าปลาล้อมพูดอะไร
ฟังไม่รู้
อ่ะ
อะไรสีน้ำเงินน่ะ
นี่ค่ะ ก็พี่นวัดก็จะเดินทางไปก่อนนะคะ
ของแม่คำใส
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ยังไม่ได้ให้ใครเลย
เอามามาไปเก็บให้แกเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อนะคะเลี้ยง นะคะมาม่านะคะเหมามาม่าร้านเสียเส้น
อันนี้ของแม่คำใสกับพ่อฟื้น
อ่าพ่อแม่คำใสพ่อฟื้นนะคะ
เดี๋ยวไปเก็บไว้ให้
นะปุ๊ก็จะ ปิดร้านแล้วนะปุ๊ปิดร้านแล้ว ปิดร้านไปทำบุญแล้ว อันนี้ก็ให้น้องฟางนะคะ เอฟ ซี จะไว้ให้น้องฟาง เนี่ยค่ะ อ้าวกระโปรงกระเป๋าปิดร้านแล้วปิดร้านแล้ว นะคะ ไปแล้วนะคะไปแล้วพี่นวัด เดินทางก่อนนะคะเดินทางไปก่อน อืม อ่ะ เนี่ยค่ะ YouTube ที่จะเดินทาง ไปร่วมบุญนะคะก็ ไปเดินก่อนเดินทางไปก่อนเพราะว่า บางท่านก็สะดวกไปตอนเวลานี้นะคะ อ่ะเพราะว่า จะได้ไปพักผ่อนนะ พักผ่อนก่อนแล้วก็ไปดูงานดูงาน ที่นู่นนะคะ อ่ะไปแล้วนะคะ เสือพาไปกระเป๋าเสือพาไป จากคุณแม่เอื้อนะเอื้อพรนะสวยค่ะสวยงาม ก็ดีใจกับเสือนะคะ ปิดไปหนึ่งร้านแล้วนะคะทุกคน นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ค่อยเดินทางนะเพราะว่า น้องฟางก็เดินทางไปก่อนแล้วนะคะ น้องฟางเดินทางไปรอแม่แล้วนะคะที่ บ้านมะนาวไปกับแอดเปรี้ยวนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงน้ำแข็งใสนะคะก็ ออเดอร์เราก็จะจดเอาไว้นะคะค่ะวันนี้ใครอยากทานก็เราก็จดเอาไว้ นะพอดี YouTube หลายช่องก็เดินทางไปแล้ว นะ อ่าทางกกอกก็ไปทางบ้านมะนาวเลยเพราะว่าทางนู้นเขาอยู่ใกล้ นะคะส่วนพวกเราก็น่าจะประมาณสักตีสี่นะตีสี่นะนายช่างก็น่าจะออกไปประมาณสักตีสี่ นะ นี่นะคะก็ยังอยู่ค่ะ นะหลายๆช่องก็ยังอยู่ที่นี่นะคะ อ่ะโอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อ่าไม่ว่าจะเป็นแม่เอื้อพรนะคะก็เราก็ได้ เอ่อกระเป๋านะเอเดนก็เอากระเป๋านะเอากระเป๋าไว้เดินทางใส่ไม่ว่าจะไปใส่กระเป๋าใส่อะไรเงี้ยก็นะคะสะดวกสบาย อ่าก็ใส่เอากระเป๋ามาเนาะเพราะกระเป๋าที่บ้านก็ไม่ค่อยมีเยอะนะคะเวลาเดินทางก็ หากระเป๋าน้อยมากเลยนะฮะจ้ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ